มาแล้วตารางรับเงินเดือนพฤศจิกายนบัตรคนจนรับเงินพิเศษ2เด้งสูงสุด 1,150 บาท สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ 8 ตุลาคม 2568 และก็เช่นเคยทางช่องอัปเดตข่าวสารสิทธิสวัสดิการต่างๆการแจกเงินต่างๆจากทางรัฐบาลข่าวสารในวันนี้แจ้งข่าวพ่อแม่พี่น้องทุกท่านสำหรับกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนซึ่งพ่อแม่พี่น้องสอบถามกันเข้ามาเรื่องตารางการรับเงินในเดือนพฤศจิกายนได้รับกี่เด้งและมีเงินอะไรเข้าบ้างในส่วนตรงนี้เดี๋ยวเรามาเช็คพร้อมกันในคลิปนี้ค่ะซึ่งแน่นอนนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเดือนพฤศจิกายนนี้เริ่มแจกเงินกันแล้วพ่อแม่พี่น้องกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนจะได้รับเงินสูงสุด 1,150 บาทรวมไปถึงเงินพิเศษอีก1รายการสามารถกดเป็นเงินสดใช้ได้แต่ต้องเช็คสิทธิของท่านด้วยว่าได้รับหรือไม่ก่อนรับฟังข่าวสารฝากทุกท่านอย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะก็เข้าเรื่องกันเลยนะคะขอแสดงความยินดีกับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนที่จะมีการเติมเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้แล้วในเดือนพฤศจิกายน 2568 ซึ่งสืบเนื่องมาจากการแจกเงินคนละครึ่งพลัสนะคะซึ่งในปีนี้นะคะก็แน่นอนเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนไม่ได้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งแต่เป็นกลุ่มที่มีสิทธิพิเศษได้รับการเติมเงินเข้าบัตรให้เพิ่มเติมซึ่งในรอบการแจกเงินรอบนี้นะคะเพิ่มเติมให้ถึง 1,700 บาทนะคะในส่วนของเงิน 1,700 บาทนั้นที่เพิ่มเข้ามาจะแบ่งจ่ายเป็น2เดือนนะคะก็คือเดือนละ850 บาทนั่นเองได้รับในเดือนพฤศจิกายนและเดือนธันวาคมนะคะเท่ากับว่าคุณพ่อคุณแม่ได้รับเงินอยู่แล้ว300 บาทละเพิ่มให้อีก850 บาทนะคะนั่นก็คือจำนวนที่คุณพ่อคุณแม่จะได้รับกันทุกคนสำหรับผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนในเดือนพฤศจิกายน 1150 บาท สามารถนำไปรูดซื้อสินค้าได้ที่ร้านธงฟ้าประชารัฐหรือร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการของรัฐบาลนะคะ ซึ่งเงินในส่วนตรงนี้นะคะ ก็ต้องย้ำคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะว่าไม่ใช่เงินสดไม่สามารถกดไปใช้ได้และก็เหมือนเดิมเลย คือต้องใช้ให้หมดภายในเดือนต่อเดือนนั่นเองนะคะ ซึ่งคุณพ่อคุณแม่นะคะก็จะได้รับกัน 2 เดือนนะคะ เดือนพฤศจิกายนและเดือนธันวาคมนะคะ เริ่มกันที่ตารางรับเงินในวันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 คุณพ่อคุณแม่จะได้รับเงิน ค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคทั้งหมด 1,150 บาท ค่าซื้อก๊าซหุงต้ม 80 บาทต่อ 3 เดือน ค่ารถโดยสารสาธารณะ 750 บาทต่อคนต่อเดือนค่ะและนี่นะคะก็เป็นเงินพิเศษที่คุณพ่อคุณแม่จะได้รับเพิ่มกันเข้ามา 1 เด้งนะคะ 850 บาทนั่นเองค่ะ ส่วนอีกหนึ่งเด้งนะคะก็เป็นเงินพิเศษเช่นเดียวกันนะคะ แต่เงินในส่วนตรงนี้นะคะไม่ได้รับทุกคนเพราะบางคนได้รับไปแล้วนั่นเองนะคะ ซึ่งเงินในส่วนตรงนี้ได้รับสูงสุดถึง 800 บาทนะคะ เงินในส่วนตรงนี้เป็นการโอนเงินในรอบที่2นะคะ โอนรอบเก็บตกให้กับคุณพ่อคุณแม่กลุ่มผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนั่นเองนะคะ กลุ่มนี้นะคะได้รับเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยสูงสุด 800 บาทนะคะ ซึ่งมีการโอนเงินให้ไปแล้วในรอบแรกเดือนกันยายน ก็คือ 16 ถึง 18 กันยายน 2568 ที่ผ่านมา แต่ก็ยังมีกลุ่มที่ยังไม่ได้รับเงินและหากใครที่ยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์นะคะ ก็ให้รีบผูกพร้อมเพย์ซึ่งถ้าใครผูกพร้อมเพย์ไม่ทันในเดือนนี้นะคะ ก็สามารถรอรับเงินในเดือนหน้าได้นะคะ ซึ่งต้องผูกพร้อมเพย์ให้ทันภายในวันที่ 19 พฤศจิกายน 2568 จะมีการโอนเงินรอบเก็บตกครั้งที่ 2 ให้ในวันที่ 24 พฤศจิกายน 2568 ค่ะแต่ถ้าใครนะคะที่ได้ฟังแล้วนะคะยังไม่ได้รับเงินผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย ถ้าอยากได้รับเดือนนี้นะคะ ก็ให้รีบไปผูกพร้อมเพย์ให้ทันภายในวันที่ 20 ตุลาคม 2568 นะคะ จะได้รับการโอนเงินเข้าให้ในวันที่ 24 ตุลาคม 2568 ค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าใครนะคะไม่สามารถทำได้ทันในเดือนนี้นะคะ ก็รอการรับเงินในเดือนหน้าได้นะคะ ก็คือผูกพร้อมเพย์ให้ทันภายในวันที่ 19 พฤศจิกายน 2568 นะคะ และจะมีการโอนเงินให้ในวันที่ 24 พฤศจิกายน 2568 ส่วนใครที่ไม่สามารถผูกบัญชีพร้อมเพย์ได้นะคะ หรือไม่สามารถเปิดบัญชีได้ก็สามารถโอนให้บุคคลอื่นได้นะคะ ซึ่งในส่วนตรงนี้ต้องมีหนังสือ แสดงความยินยอมนะคะ ให้โอนเงินเข้าบัญชีของบุคคลอื่น หรือบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นนะคะ ก็ต้องดาวน์โหลดแบบฟอร์มนะคะ ยื่นให้ที่ทางกรมบัญชีกลางหรือสำนักงานคลังจังหวัดนั่นเอง ใครที่เป็นกลุ่มผู้สูงอายุมากๆนะคะ รวมไปถึงผู้พิการที่ไม่สามารถเปิดบัญชีได้ก็ให้ลูกหลานนะคะ จัดการเรื่องนี้นะคะ จะได้รับเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยสูงสุดถึง 800 บาทนั่นเองค่ะ ซึ่งส่วนมากก็ได้รับกันไปแล้วนั่นเองมีการโอนเงินเข้าบัญชีให้ผู้สูงอายุโดยตรงนะคะนี่นะคะก็เป็นเงินพิเศษที่นำมาแจ้งพ่อแม่พี่น้องสำหรับตารางการรับเงินในเดือนพฤศจิกายน
และนี่
2568 นะคะพ่อแม่พี่น้องกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนก็กางกระเป๋ารอกันได้เลย โดยเฉพาะเงินที่ได้เพิ่มเติมเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะ ก็ว่าเป็นเงินที่เยอะจำนวนหนึ่งเลยนะคะ
ถือว่า
เป็นของขวัญสิ้นปีให้กับคุณพ่อคุณแม่กลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนำไปซื้อของลดค่าครองชีพได้เลยนะคะสำหรับเดือนพฤศจิกายน 1,150 บาท เดือนธันวาคม 1,150 บาท ย้ำใช้ให้หมดเดือนต่อเดือนนะคะ ไม่สามารถกดเป็นเงินสด และก็ไม่สามารถสะสมไปใช้ในเดือนถัดไปได้ค่ะ ซึ่งนี่นะคะก็เป็นการอัปเดตข่าวสารให้กับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนที่สอบถามกันเข้ามาค่ะ
สำหรับ
ใครที่มีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ หรือมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันได้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับทราบเพื่อกัน และก็อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารในครั้งต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังข่าวสาร สวัสดีค่ะ